ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะชาว Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชม All New Toyota Harrier นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆ ไม่ใช่ของทาง Toyota Motor ประเทศไทยนะ อันนี้คือของ Eaton นะครับเขานำเข้ามาจำหน่าย โดยตัว Toyota Harrier เนี่ยจะทำตลาดด้วยกัน สาม รุ่นนะครับสามรุ่น แล้วก็ใน หนึ่ง รุ่นเนี่ยจะมี สอง เครื่องยนต์ก็คือ Hybrid แล้วก็รุ่นเบนซินปกตินะครับ โดยวันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมตัวกลางนะครับ เป็นตัว Harrier Hybrid ตัวกลางราคาค่าตัวสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ใหม่นะครับ การเพิ่มเติมระบบ Toyota Safety Sense แล้วก็การดีไซน์ภายนอกภายในใหม่ทั้งหมด ดูหรูดูดีมากขึ้นเลยจริงๆ ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับวันนี้ผมมีแฟนเพจแล้วด้วยพิมพ์ได้เลยนะครับ C O K E Y P ฝากกดไลค์ด้วยเดี๋ยวอนาคตจะมีการพูดคุยมีข่าวอัปเดตแน่นอนนะครับฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม อ่านี่นะฮะเรามาอยู่ที่บูธอีตันนะครับภายในงานมอเตอร์โชว์นะครับซึ่งมีความพิเศษโดยที่เขานำตัว Toyota Harrier ตัวใหม่นะครับนำมา ขายเป็นที่แรกเลยนะต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยรอคอยรถ เอส ยู วี รุ่นนี้กันนะครับแล้วก็เป็นรุ่นใหม่เลยเป็นแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ มีการดีไซน์อะไรใหม่ แล้วก็มีความน่าสนใจมากเลยนะครับทั้งภายนอกภายในหลายคนนะครับชาวไทยเนี่ยอยากเห็นคันจริงๆนะครับก็มาชมกันได้ที่ งานมอเตอร์โชว์แห่งนี้นะครับหรือถ้าเกิดใครอยู่ไกลนะครับดูที่คลิปผมก็ได้เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิว All New Toyota Harrier นะครับโดยรุ่นนี้นะเป็นตัวกลางนะเป็นตัวรุ่นไฮบริดตัวกลางซึ่งทางอีตันเนี่ยเขานำเข้ามาราคาก็จะอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรไฮบริดนะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยมีการปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ จะพาชมกันว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่ต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกโลโก้โลโก้อะไรต่างๆของ รถจริงๆจะเป็น Toyota นะนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของดีไซน์ภายนอกก่อนละกันนะดีไซน์ภายนอกในรุ่นนี้นะครับแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เน้นความสปอร์ตเน้นความลาดต่ำเน้นจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำนะครับจาก Toyota รุ่นก่อนๆนะแล้วก็เอกลักษณ์คือการขับขี่ที่ firm ดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับการเก็บเสียงดีขึ้นนะครับรวมไปถึง feel การขับขี่ต่างๆเนี่ยนะบอกเลยว่าแตกต่างจาก Toyota รุ่นก่อนๆนะครับเรามาดูในส่วนของชุดโคมไฟหน้าก่อนละกันรุ่นนี้นะครับชุดโคมไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเต็มระบบเลยมี Daytime Running Light มาแล้วก็คุณสังเกตไหมว่าพวกดีไซน์ต่างๆเนี่ยคือยกมาจาก Toyota ยุคใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าชุดโคมไฟหน้านะจะเหมือนพวกแบบ Corolla Altis Hybrid อะไรพวกอย่างนั้นเลยนะครับเป็น ดี เอ็น เอ ใหม่ของทาง Toyota เขานะฮะเอาจริงๆน่าเสียดายที่ทาง Toyota Motor ประเทศไทยไม่ได้นำรุ่นนี้มาจัดจำหน่ายนะเพราะผมว่าถ้าเกิดนำมาขายเนี่ยน่าจะขายดีเรามาดูในส่วนของชุดโคมไฟหน้าก่อนละกันนี่ความเรียวเล็กอันนี้ นะฮะแล้วก็เป็น แอล อี ดี เต็มระบบในส่วนของเส้นตรงเนี้ยจะเป็น Daytime Running Light นะครับนะฮะแล้วก็นี่พวกชุดโคมไฟ อยู่ภายในตรงนี้นะครับลักษณะจะค่อนข้างเรียวเล็ก นี่อย่างนี้เลยนะครับลักษณะค่อนข้างเรียวเล็กในส่วนของด้านล่างเนี่ยจะเป็นชิ้นโครเมียมนะครับดีไซน์มาประมาณนี้เลยนะ นะครับแล้วก็กระจังหน้าตรงนี้นะครับความเป็นสามมิติ อันนี้คือเอกลักษณ์ความเป็น Harrier นะฮะ Harrier จะเป็นอย่างนี้นะครับดีไซน์ของเขา เนี่ยจริงๆมันเป็นแบบมีชิ้นที่เป็นแบบ กรอบพลาสติกนะแต่ภายในเนี่ยจะมีเป็น detail สามมิตินิดหนึ่ง ในส่วนของนี่ดูไฟเลี้ยวนะฮะ ในส่วนของหน้าตรงจะประมาณนี้คุณผู้ชม นะครับหน้าตรงนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota ยุคใหม่ๆเลยนะฮะดีไซน์ประมาณนี้ถัดลงมาด้านล่างมีเซ็นเซอร์มาให้ด้านหน้า นะครับสี่จุดด้วยกันแล้วก็ชิ้นตรงนี้เอกลักษณ์ Toyota นะ เอาจริงๆเนี่ยพอมองอย่างเงี้ยคุณนึกถึงพวก Camry ไหมนะครับพวกดีไซน์คล้ายๆกันเลยนะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำด้านนะฮะแล้วก็จะเป็นช่องดักอากาศสองชั้นแบบนี้เลย นะครับความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้มี Toyota Safety Sense มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Dynamic Radar Cruise Control นะครับตัว Blind Spot ตัว Lane Keep อะไรต่างๆมีมาให้ครบเลยนะครับระบบเบรกอัตโนมัติก็มีมาให้นะครับนี่ด้านหน้าประมาณนี้เนาะ และก็ชิ้นด้านล่างนะครับโครเมียมขนาดใหญ่ตรงนี้ นี่นะครับรวมไปถึงไฟตัดหมอกตรงนี้ก็มีมาให้นะครับแล้วก็ชิ้นด้านล่างความที่เป็นรถ เอส ยู วี พันธุ์แท้นะครับชิ้นดีไซน์ด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านนะเพื่อความที่เป็นแบบ crossover นะครับการทำความสะอาดง่ายๆ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็น ดีไซน์เขานะนะครับไม่ได้เจาะจริงนะเป็นพลาสติกเดี๋ยวผมลองถอยด้านข้างให้ดู ค่อนข้างสวยเลย เปิดเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆไปในเมืองนอกนะครับอันนี้มาอยู่ที่ไทยแล้วที่งานมอเตอร์โชว์ ด้านหน้าตรงประมาณนี้นะถัดมาในส่วนของฝากระโปรงคุณผู้ชมเส้นสายชัดเจนเลยนะครับภายในเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ไฮบริด นะฮะแล้วก็ ฝาครอบกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวเป็นสีเดียวกันกับตัวรถด้วย แล้วก็เนี่ยไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ แอล อี ดี มีมาให้นะครับ กรอบต่างๆเป็น โครเมียมนะครับรอบคันเลย เนาะรุ่นนี้ไม่มีตัว Panoramic Sunroof หรือว่าตัวหลังคากระจกมาให้เนาะ แต่ทรงเขาจะเน้นความที่เป็นแบบสปอร์ตมากขึ้นนะเดี๋ยวผมลองเอาตัว Harrier ตัวเก่าให้ดูเนี่ย Harrier ตัวเก่าทรงจะประมาณนี้นะครับแต่ตัวใหม่คุณลองดูเสา C ดิ นะครับค่อนข้างลาดเลย อันนี้คือตัว Harrier ตัวใหม่นะครับเพิ่งเปิดตัวแล้วก็เรามาต่อในส่วนประตูตรงนี้นะครับเส้นสายจะลดลงนะครับจะเน้นความโค้งมนแล้วก็มือจับเปิดประตูตรงนี้นะครับเป็นแบบ keyless ด้วย มือจับเป็นโครเมียม คุณสามารถล็อกรถผ่านตรงนี้ได้ คุณสามารถปลดล็อกผ่านมือตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ใช้ด้านล่างตามแบบฉบับรถยกสูงนะครับพลาสติกขึ้นรูปสีดำด้าน ทั้งขอบเลยนะครับจะมีเส้นสายตรงด้านล่างเล็กๆ ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับค่อนข้างเซ็กซี่เลย สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งของ Harrier คันนี้นะครับคุณผู้ชมอ่าผมลืมพาไปดูล้อ เอาจริงๆเนี่ย ล้อนะครับจะเป็นตามเกรดนะครับทาง Harrier เนี่ยจะทำตลาดด้วยกันสามรุ่น รุ่นเริ่มต้นรุ่นกลางรุ่นท็อปนะครับล้อก็จะแตกต่างกันไปรุ่นเริ่มต้น สิบเจ็ด นิ้ว รุ่นกลาง สิบแปด ตัวท็อป สิบเก้า นิ้ว นะฮะซึ่งอันนี้เป็นล้อของโลแจมนะ เอาจริงๆถ้าเกิดคุณซื้อไปจะเป็นล้อ standard ของทางโตโยต้าเขา โดยยางนี้นะครับเป็นยางดันลอป ติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับ เป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว รัดด้วยยาง สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อนะครับในส่วนของช่วงล่างเนี่ยด้านหน้า MacPherson Strut พร้อม coil spring นะครับช่วงล่างด้านหลัง double wishbone พร้อม coil spring นี่ประมาณนี้เนาะค่อนข้างสวยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับในส่วนของเสาอากาศคุณผู้ชมเสาอากาศเป็นแบบ shark fin นี่อย่างนี้ นะฮะตามสไตล์แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังตรงนี้เป็นสี piano black นะครับติดมาอย่างนี้เลยนะครับแซมด้วยชิ้นที่เป็นพลาสติกสีดำด้านๆตรงนี้เนาะแล้วก็ไฟไฟเบรกตัวที่สามมีมาให้นะครับรวมไปถึงกระจกด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไล่ฝ้าใบปัดน้ำฝนต่างๆมีมาให้ครบคันเลยนะในส่วนของไฟเลี้ยวนะมีการปรับใหม่คุณผู้ชมลองดูเอาแล้วกันว่า Harrier ตัวเก่าไฟประมาณนู้นเนาะ อันนี้คือไฟเลี้ยวตัวใหม่ลากยาวเชื่อมถึงกันนะครับแล้วก็ความเป็นสามมิติความเป็นโค้งเว้าคุณผู้ชมดูแล้วกัน นี่ด้านข้างจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ค่อนข้างเซ็กซี่ นะครับไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบ นะฮะนี่จะลากยาวมาดูดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือแบช Harrier นะฮะแล้วก็ ด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดเช่นเดียวกัน นะไฟทับทิมไฟถอยหลังอะไรต่างๆจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ขอบด้านบนจะเป็นโครเมียมลากยาวนะแล้วก็ชิ้นด้านล่างอันนี้คือชิ้นด้านหนาเลยเป็นพลาสติกสีดำด้าน มี diffuser ด้านล่างมาให้เล็กๆด้วยนะครับนี่เห็นปะ ดูดีเลยทีเดียว นะครับในส่วนของปลายท่อเนี่ยออกคู่ซ้ายขวานะครับปลายท่อเป็นสแตนเลสด้วย เนาะ นี่ด้านล่างประมาณนี้ เนาะเดี๋ยวผมลองถอยด้านหลังให้ดู ค่อนข้างเซ็กซี่เลยนะครับนี่ สวยพอสมควรเลยนะเดี๋ยวผมลองถอยด้านหลังตรงๆให้ดู นี่ดูดีดูดี นะครับ อืมด้านหลังจะประมาณนี้ในส่วนของฝาท้ายนะครับเป็นแบบไฟฟ้าด้วย นะฮะ นี่พอเปิดขึ้นมาคุณผู้ชม เปิดเป็นไฟฟ้านะครับมีระบบ kick sensor อะไรต่างๆมาให้ครบครันเลยแล้วก็ความอเนกประสงค์คุณดูฝาท้ายนะครับกระบะท้ายนี่ค่อนข้างจุเลยคุณเปิดขึ้นมามีอะไร นะครับมี box นะครับแบ่งเป็น partition อย่างดีเลยนะฮะแล้วก็มีไฟด้านหลัง รุ่นนี้เป็นรุ่นเบาะห้าที่นั่งนะครับด้านหลังนี่ก็จะเก็บของได้เยอะพอสมควรแล้วก็เบาะสามารถพับได้นะ เปิดปิดไฟฟ้านะครับดูดีเลยทีเดียวเดี๋ยวผมบอกเอกลักษณ์ของรุ่นนี้อีกนิดนึงแล้วกันความเป็น Harrier คุณผู้ชมกระจก มองข้างนะครับ กระจกมองข้างด้านซ้ายนี่จะมีอย่างนี้มาให้ด้วย นะ ก็เป็นอีกมิติหนึ่งแล้วก็รุ่นนี้มี blind spot มาเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อ นะฮะภายในก็มีการปรับเป็นแบบฉบับของ Toyota ยุคใหม่ๆ ดี เอ็น เอ ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ความเป็น Harrier คุณผู้ชมแผงประตูเขาจะมีสัญลักษณ์ Harrier ตรงนี้ นะนี่คือวัสดุที่เป็นหนังนะ นะครับตรงนี้เป็นหนังหมดเลย นะซึ่งภายในเขาจะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบ two-tone สีดำน้ำตาลสีดำหมดแล้วจะเป็นสีดำแดงก็แล้วแต่เนาะแล้วตรงนี้จะเป็นหนังทั้งหมดนะครับมือจงมือจับต่างๆดูดีเลยทีเดียวนะครับนี่เอกลักษณ์ Harrier เนาะที่เท้าแขนตรงนี้ก็เป็นหนัง นะครับรวมไปถึง บริเวณตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota นะครับ กระจกลงไฟฟ้า สี่ บานนะครับ อันนี้ที่ปรับกระจกไฟฟ้า นะและลักษณะตรงนี้คือดีไซน์เขานะเป็นชิ้นพลาสติกที่ทำลวดลายนะให้เป็นแบบกราฟิกนั่นเองนะขอบตรงนี้เป็นโครเมียม อย่างดีเลย นะฮะแล้วก็ช่องลำโพงนะมีเขียน Harrier นะมีช่องลำโพงมีที่วางแก้วมาให้ ครบคันประตูเปิดได้ประมาณนี้คุณผู้ชม ในส่วนกุญแจนี่คุณผู้ชมกุญแจดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับด้านหน้านี่ก็คือที่คุ้นเคยกันดีของ Toyota ยุคใหม่ๆกุญแจประมาณนี้ ล็อกได้ปลดล็อกได้อันนี้เปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับอันนี้คือโลโก้ความเป็นไฮบริดเนาะ ด้านหลังนี่ Harrier เลย นี่ เราไปดูภายในกันต่อดีกว่านะครับภายในคุณผู้ชม ในส่วนภายในคุณผู้ชม Toyota Harrier เนี่ยนะครับก็ได้อิทธิพลการดีไซน์มาจาก Toyota ยุคใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุต่างๆเขามีการอัปเกรดขึ้นมาแล้วกลิ่นเนี่ยนะคล้ายกับตัว Toyota Corolla Cross เลยผมว่าวัสดุแล้วก็ชิ้น part ต่างๆเนี่ยคือเขาดีไซน์เดียวกันนะครับเรามาดูการดีไซน์ด้านบนก่อนละกันสำหรับแผงแดชบอร์ดนะครับดีไซน์แบบสองชั้นอย่างนี้เลยนะเหมือนการดีไซน์ด้านท้ายเลยนะครับมีการเล่นระดับต่างๆชิ้นด้านบนเป็นวัสดุ กึ่งนุ่มนะครับอันนี้กึ่งนุ่มเนาะแล้วก็ด้านล่างนี่เป็นหนังเดินตะเข็บจริง นะครับนี่พิตตี้ ขาวมาก <laughs> นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นดีไซน์ที่เป็นแบบสามมิติของเขาช่องแอร์ก็จะมีกรอบที่เป็นแบบโครเมียมมาให้ด้วยนะครับชิ้น part ตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะตรงในส่วนของเก๊ะเนี่ยเปิดขึ้นมา เป็นแบบ soft touch ด้วยคือเขาจะลงแบบอย่างเงี้ย ลึกอยู่นะนะครับประมาณนี้ในส่วนของแดชบอร์ดด้านหน้าจอตรงนี้ที่คุ้นเคยกันของ Toyota เลยนะครับจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วดีไซน์ที่คุ้นเคยก็จริงแต่ขนาดค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวผมลองเปิดระบบไฟฟ้าให้ดูนะครับพอดีมีกุญแจอยู่ที่ตัวนี่คุณกดดู นี่นะ พวกจอพวกอะไรต่างๆดูดีเลยทีเดียวนี่นะครับกราฟิก จอ สิบสองจุดสาม นิ้วอันนี้ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่เพราะเป็นรถนำเข้าทั้งคันเนาะรองรับทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Bluetooth เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะแล้วก็ระบบนำทางต่างๆได้ทั้งหมดตามแบบฉบับเลยนะแล้วก็ปุ่มอย่างเงี้ยเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Toyota Corolla Cross นะครับตัว Altis ตัวอะไรต่างๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยจอ Toyota ก็เป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ย ก็ยังเป็นคุณภาพเดิมคืออาจจะไม่ได้ smooth ลื่นไหลมากนะครับก็เป็นตามแบบฉบับมาตรฐาน Toyota เนาะแต่คุณก็สามารถใช้งานได้นะครับเนี่ย เห็นปะก็ยังมีความหน่วงๆเล็กๆนะนี่คือแบบฉบับของ Toyota นะฮะในส่วนของชุดมาตรวัดเนี่ยคุณกดอีกทีหนึ่งอันนี้ปุ่ม Push Start Stop นะเป็นแบบรถไฮบริด นี่นะครับ มาตรวัดดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแบบไฮบริดอย่างนี้เลยตรงเลี้ยวด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นมาตรวัดการชาร์จนะครับนี่ตอนนี้ชาร์จอยู่ตอนนี้ขับแบบ Eco ตอนนี้ขับแบบ Power ตามแบบฉบับ Toyota เลยเนาะด้านขวามาตรวัดความเร็วนะครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงและจอตรงกลางเนี่ยเป็นกราฟิกสีด้วยนะครับแสดงสถานะรถยนต์แสดงการขับขี่ต่างๆครบครันนะฮะซึ่งเวลาคุณอยากปรับเนี่ยจอตรงกลางคุณปรับพวงมาลัย multifunction ได้ อันนี้ปุ่มไฟฉุกเฉินเสียงประมาณนี้ ช่องแอร์อยู่ด้านล่างนะครับ และกรอบตรงเนี้ยเอกลักษณ์โตโยต้ายุคใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็น satin chrome นะ เป็นแบบเงินสีด้านๆหน่อยนึงนะครับถัดลงมาด้านล่างนะฮะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวา แล้วก็ฟอนต์ต่างๆที่คุ้นเคยกันเลย ปุ่มก็แทบจะยกมาจาก Toyota Corolla นะฮะ ฟอนต์อะไรต่างๆสีเรืองแสงสีฟ้านะ รุ่นนี้มี Ambient Light มาให้ด้วย และจะมีตามขอบ จะมีตามใต้เท้านะครับ แล้วก็ภายในตรงนี้มี ยู เอส บี มาให้ สอง จุดนะครับ รวมไปถึงมีช่อง สามจุดห้า มาให้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้ปุ่ม Push Start Stop นะ รุ่นนี้ไม่มีตัว Wireless Charge นะนะฮะ แล้วก็เบรกมือจะอยู่ด้านบนนิดนึงนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ เบรกมือรุ่นนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ เหยียบเบรกดันดึงขึ้นนะครับ เปิดการใช้งานเหยียบเบรกดันลงปิดการใช้งานนะครับ อันนี้ Auto Brake Hold ที่เข้าใจกันดีนะครับ ปุ่ม Drive Mode อันนี้ อี วี เนี่ยจริงๆวัสดุค่อนข้างดีนะ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างแน่นเนี่ยดูดินะครับ แล้วก็ชิ้นตรงนี้เป็นหนังเดินตะเข็บจริงด้วย ดูดีเลยทีเดียวนะครับ หัวเกียร์เป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างดูดี แล้วก็จะเป็นเกียร์สไตล์ของโตโยต้าเขาจะเป็นสีสีแยกกัน ดึงลงมานะครับ ตบมาด้านขวาทำเป็นเกียร์ S ได้นะครับ ก็คือ change เกียร์เอง แล้วก็วัสดุจะเป็นหนัง ดูดี แล้วก็ที่วางแก้วตรงนี้นะครับ อยู่บริเวณตรงคอนโซลกลางอย่างนี้เลยนะครับ ที่วางแก้วคุณสามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับ แก้วยาวแก้วสั้นเนาะ แล้วก็ที่เท้าแขนนะครับ ที่เท้าแขนประมาณนี้ คุณปรับได้หนึ่ง step นะครับ เนี่ยคุณบีบแล้วคุณดึงขึ้น ที่เท้าแขนเป็นหนังแท้ด้วยนะครับ เดินตะเข็บจริง ค่อนข้างยาวเลยเนี่ย วางแขนสบายๆนะ คุณเปิดขึ้นมามีอะไร มีถาดวางแก้วอีก สอง จุดนะครับ ยกขึ้นมานะฮะ ยกขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟก่อน พอดีมืดนะรถคันนี้ พอดีด้านหลังติดฟิล์มมาด้วย ขึ้นมาคุณผู้ชม นี่ตัวเกะจะประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีช่อง power outlet มาให้ หนึ่ง จุด นี่อย่างที่เห็นเลย เกะค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ในส่วนของเบาะนั่งค่อนข้างพรีเมียมเลย แต่จะแตกต่างนิดนึงคือ ถ้าเป็นตัว Harrier ตัวเริ่มต้นเนี่ยเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวกลางเนาะจะเป็นเบาะแบบกึ่งผ้ากึ่งหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็ดีไซน์ดีไซน์เนี่ยนะครับเหมือนพวก Toyota Corolla Cross เหมือนพวก Altis ตัวใหม่อะนะครับดูดีเลยเป็นแบบกึ่ง bucket seat เล็กๆนะหนังค่อนข้างแน่น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้า ก็นั่งค่อนข้างสบายเลยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะเรามากันต่อในส่วนของพวงมาลัยกันดีกว่า พวงมาลัยก็ที่คุ้นเคยกัน สาม ก้านทรงสปอร์ตนะครับ ด้านซ้ายนะครับควบคุมพวกจอต่างๆนะเพิ่มเสียงลดเสียงระบบบลูทูธนะครับ อันนี้ปุ่ม back ในส่วนด้านขวานี่ก็พวกระบบช่วยเหลือการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นตัว Dynamic Radar Cruise Control บอกก่อนคุณผู้ชม รุ่นนี้นะครับมี Toyota Safety Sense มี Blind Spot มาให้ มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติด้านหน้า มี Dynamic Radar Cruise Control หรือล็อกความเร็วแปรผันตามคันข้างหน้า คุณล็อกความเร็วนะครับแล้วรถยนต์เนี่ยจะแปรผันเอานะครับรถยนต์คันข้างหน้าขับร้อยแล้วก็ขับร้อยรถยนต์คันข้างหน้าขับร้อยยี่นะครับเราก็ขับตามไปนะครับคือเขาจะแปรผันให้แล้วก็ช่วยเบรกยันรถหยุดนิ่งเลย อันนี้มีประโยชน์มากๆนะครับเนี่ยระบบ lane keep ต่างๆ เวลาออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยว พวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัติด้วยนะครบครันเลยนะครับอันนี้ระบบช่วยเบรกด้านหน้าเซ็นเซอร์แจ้งเตือนต่างๆนะครับอันนี้ก็คือพวกโหมด เนาะใช้งานผ่านตรงนี้เลยพวก cruise control ต่างๆพวงมาลัยเป็นแบบหนังยูริเทนนะฮะเดินแต่ stitching เดินตะเข็บจริงด้วย stitching จะเป็นสีออกแนวแบบ ด้ายก็จะเป็นสีดำออกแนวแบบน้ำเงินน้ำเงินนิดๆสามก้านทรงสปอร์ตท้ายไม่ตัดนะครับประมาณนี้ก็เป็นดีไซน์ที่คุ้นเคยกันแหละโตโยต้ายุคใหม่ๆดีไซน์ประมาณนี้นะครับพอคุณมานั่งเนี่ยเออผมรู้สึกว่าค่อนข้าง tough ค่อนข้างแบบ ดูดีนะครับดูหรูดีแต่ก็จะค่อนข้างเบียดสรีระนิดนึงตามแบบฉบับโตโยต้ายุคใหม่ๆเนาะถัดขึ้นมารุ่นนี้นะฮะกระจกมองหลังมีความพิเศษนิดนึงตรงที่กระจกอันเนี้ยสามารถเปิดกล้องด้านหลังดูได้เลยคุณไม่ต้องไปติดเองนะครับเหมือนเวลาเราไปแต่งเพิ่มนั่นแหละคือมันจะเป็นการบันทึกจอนะครับจะผ่านกระจกตรงนี้เลยนะเนี่ยคุณเปิดตรงนี้ได้นะครับมีกล้องติดมาให้มีอะไรติดมาให้ครบครันเลยนะครับแล้วก็กระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับในส่วนด้านบนตรงนี้ไฟเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับอันนี้ตัวเปิด เอส โอ เอส ต่างๆนะครับระบบความปลอดภัยนะครับไฟต่างๆเออดูดีนะแล้วตรงนี้พวก แผงแจ้งเตือนว่ารถล็อกหรือยังระบบ safety ต่างๆนะฮะที่บังแดดนะครับมีกระจกมีไฟมาให้ คู่หน้าเลยหรือเปล่านะครับ คู่หน้าเลยนะครับมีทั้งกระจกมีไฟมาให้ นะแล้วก็ นี่ นะครับเราจับมีมาให้ครบคันเบื้องต้นนะคุณผู้ชมนี่ผมนั่ง feel คล้ายๆเหมือนคุณขับ Toyota ยุคใหม่ๆเหมือนพวก Toyota Corolla Cross เหมือนพวกตัว Altis Hybrid นะครับจะค่อนข้างดูดีนะวัสดุ Toyota ยุคใหม่ๆเนี่ยดูดีขึ้นจริงๆแต่จะมีข้อเสียคือดีไซน์เขาจะค่อนข้างแบบบีบสรีระจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันโปร่งนะครับด้วยความที่เป็น ที เอ็น จี เอ ด้วยแหละเขาจะเน้นความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะแล้วก็ feel ต่างๆเนี่ยการขับขี่เขาจะดีมากขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะโดยสารตอนสองกันต่อว่าเป็นอย่างไรนะตามผมมา ในส่วนของห้องโดยสารตอนสอง นะครับห้องโดยสารตอนสองเนี่ย ประตูด้านหลังเปิดมาได้องศาประมาณนี้นะครับ นะอาจจะดูแบบไม่กว้างมากด้วยความที่เป็นรถทรงสปอร์ตด้วยเนาะแล้วก็แผงประตูด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นหนัง เดินตะเข็บจริงทั้งหมดเลยดีไซน์เหมือนด้านหน้านะครับไม่ได้ลดเกรดนะไม่ได้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับมือจับอะไรต่างๆเป็นกราฟิกเหมือนกันกระจกลงไฟฟ้า นะฮะ แล้วก็ช่องช่องลำโพงก็เหมือนกันนะครับในส่วนของเบาะตรงเนี้ยนะเป็นรถห้าที่นั่งนะครับเบาะเขาจะประมาณนี้คุณสามารถปรับได้ด้วย เนี่ย เบาะเขาจะปรับได้นี่อันนี้คือ step แรกนะครับจะค่อนข้างชันหน่อยนึงแต่ถ้าเกิดคุณอยากสบายก็เนี่ยปรับเอนได้ ปรับได้สองระดับอันนี้คือดีไซน์ค่อนข้างใกล้เคียงกับ Toyota Corolla Cross นะฮะปรับได้หนึ่ง step แล้วก็ลงประมาณหกองศาอันนี้เดานะประมาณหกองศาน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเบาะเป็นหนังสังเคราะห์เหมือนกันแล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าคุณผู้ชม นะเดี๋ยวผมลองไปนั่งให้ดูอันนี้คือที่เท้าแขนมีที่วางแก้วมาให้ด้วยเนาะ เออ ดูดีเลยผมไปลองนั่งให้ดูดีกว่า เบาะด้านหน้านี่คือเซตการใช้งานนั่งจริงนะ นะครับ แล้วก็ เรามาดูมุมมองนะแผงแดชบอร์ดจากตอนหลังจะประมาณนี้ ก็คือ Toyota ยุคใหม่ๆนั่นเองแหละ นะครับ ด้านหลังมีอะไรบ้าง ด้านหลังมีไฟส่องแผนที่มาให้มีราวจับทั้งหมด แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ มีช่องแอร์มาให้ รวมไปถึงมีช่อง ยู เอส บี นะครับ นี่มี ยู เอส บี มาให้ด้วย สอง จุดด้วยกัน มืดนิดนึง เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน ขออนุญาตเปิดแฟลชจากมือถือนะฮะ ช่วยให้เห็นได้แบบ สว่างมากขึ้น นะครับ ในส่วนของ คอนโซลกลางเนี่ย ตรงนี้จะมีช่องเสียบไฟนะครับ เป็น ยู เอส บี สองจุดหนึ่ง เอ สอง จุด นะฮะ แล้วก็ช่องแอร์เนาะ ในส่วนของเพลาตรงเนี้ยก็มียกมาด้วยนะครับ จริงๆอ่ะ Harrier เนี่ยจะมีทั้งรุ่นขับสองขับสี่ ลองนั่งก่อนนะ อ่ะ อันนี้คือการปรับเอนเบาะ ปรับเอนสไตล์ที่แบบว่าลงมาสุดแล้ว เฮ้ยผมว่าโอเค คือถ้าเกิดให้เทียบง่ายๆนะครับ ใหญ่กว้างกว่า Toyota Corolla Cross นะครับ โปร่งเลยเนี่ยนั่งสบายนั่งไขว่ห้างยังได้เลย แล้วก็แผ่นรองนั่งเบาะนะครับ มีการยกมาเล็กๆด้วยนะ แต่ก็ไม่สุดขาก็ยังผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ยาวมาก นะครับ แต่เบาะเนี่ยนั่งสบายพอสมควรเลย แต่เอกลักษณ์ความเป็น Toyota อย่างที่บอกยุคใหม่ ดีไซน์ดีโปร่งขึ้นก็จริงแต่มันจะรู้สึกว่ามันบีบพอสมควรไม่ว่าจะเป็นกระจก กระจกเขาจะเน้นความสปอร์ตไง มันจะค่อนข้างลู่ลมหน่อยนึงนะฮะ บานไม่ใหญ่มากนะ แล้วก็ ในส่วนของพนักพิงศีรษะโอเค อันนี้นั่งสบายเลย เป็นหลุม bucket seat มาให้ด้วย เออ โดยรวมผมมองว่าโอเคนะครับ แต่ทัศนวิสัยด้านหน้าเหมือน Toyota Corolla Cross เหมือน Toyota ยุคใหม่ๆ คือด้วยความที่เบาะเขาอะเป็นแบบกึ่งสปอร์ตเนี่ย มันจะทำให้มันดูหนาๆ ตันๆ มันอาจจะดูอึดอัดไปนิดนึงทางด้านหน้า นะ แต่เชื่อผมเถอะว่า ที เอ็น จี เอ ขับดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสลองขับให้ชมกันนะ ประมาณนี้ในส่วนของห้องโดยสาร ห้องสัมภาระตอนหลังก็กว้างอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นไฮบริดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรไฮบริด น่าสนใจเลยทีเดียว ไปเราไปดูห้องเครื่องกัน นี่ เก็บเสียงดีนะ เอาจริงเนี่ยคุณผู้ชม เก็บเสียงดีเลย อ่าไหนๆก็เปิดไฟแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมลองเปิดระบบไฟแล้วก็ อ่า เปิดไฟฉุกเฉินเลยให้คุณผู้ชมดูดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไง รุ่นนี้ไฟเป็นยังไงบ้างนะครับ ไฟเลี้ยวคือ แอล อี ดี กระจกตรงนี้เนาะ ในส่วนของชุดโคมไฟหน้าเนี่ย ไฟ daylight จะเป็นสองเส้นอย่างนี้นะครับ นะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แสงสีขาวด้วย นี่คือเอกลักษณ์ความเป็น Harrier ยุคใหม่ ดูดีเลยทีเดียว นะครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่เป็นแบบยาวด้วย แล้วก็พวกไฟ แอล อี ดี ไกด์สวยพอสมควรเลย นะฮะ นี่ นี่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อคุณผู้ชม นี่ผมปิดให้เขาก่อน เดี๋ยวไฟเขาหมด นี่ผมขออนุญาตยันกล้องก่อนนะ อันนี้ยังไม่มีโช้คมาให้นะ ยังเป็นที่ค้ำอย่างนี้อยู่ นี่นะครับ ห้องเครื่องเป็นอย่างนี้ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรไฮบริดนะครับเป็นเครื่องเดียวกับ Camry นั่นแหละ โดยที่กำลังแรงม้าปกติของเขานะครับของเครื่องยนต์ปกติเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงบิด สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับกับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าอีก แปดสิบแปด แรงม้านะครับกำลังแรงม้ารวมของคันนี้นะจะอยู่ประมาณ สองร้อยสิบแปด แรงม้าเลยทีเดียว นะครับอันนี้คือเครื่องไฮบริดค่อนข้างแรงนะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที หก Speed นะครับเป็นขับเคลื่อน สอง ล้อนะในส่วนของระบบช่วงล่างด้านหน้าอย่างที่บอกไปอ่ะ MacPherson Strut พร้อม coil spring ช่วงล่างด้านหลังนะครับ Double Wishbone พร้อม coil spring ในส่วนของระบบเบรกนะครับดิสเบรกสี่ล้อ ด้านหน้าด้านหลังมีครีบระบายความร้อนด้วย แล้วก็ถังน้ำมันอยู่ที่ หกสิบ ลิตรนะฮะรัศมีวงเลี้ยวเห็นตัวใหญ่ๆเนี่ย ห้าจุดหก เมตรเอง นะหลักๆ โดยรวมก็จะประมาณนี้สำหรับ Toyota Harrier รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นการดีไซน์ใหม่เป็นแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ดีไซน์ภายนอกภายในใหม่นะครับเครื่องไฮบริดค่อนข้างทรงพลังเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของราคาอันนี้เป็นผู้นำเข้านะไม่ใช่ราคาจากทาง Toyota Motor ประเทศไทยนะนะครับรุ่นนี้เป็นตัวกลาง ออปชั่นก็อาจจะไม่ได้ท็อปเหมือนพวกตัว Z ตัว Z คือตัวแพงสุดนะครับโดยที่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็ตัวท็อปสุด สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท นะครับหลักๆโดยรวมก็จะประมาณนี้สำหรับ Toyota Harrier นะครับพอดีตอนนี้เป็นผู้นำเข้าด้วยนะครับของ Eaton เขาซึ่งราคาเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวกลางนะครับอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะเป็นตัวกลางรุ่นไฮบริดนะก็เรียกได้ว่าเป็นความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วก็เป็นรุ่นที่หลายคนอยากชมคันจริงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการนำเข้ามาเป็นเจ้าแรกเลยนะเพราะว่าทาง Toyota Motor ประเทศไทยไม่ได้ทำตลาดณที่นี้นะครับคุณผู้ชมคิดว่าไงคิดว่าสวยไหมคิดว่าถ้าเกิด Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ยนำมาขายเนี่ยนะครับจะขายดีไหมนะครับมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อย ผมถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะอันนี้อาจจะได้นิดนึงว่าทำไม Toyota Motor ประเทศไทยไม่ได้นำมาขายนะครับเอาจริงๆเนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับมีคอมเมนต์ยังไงมาพูดคุยนะครับใต้คลิปกันได้เลย ส่วนราคานะเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับไปอ่านกันได้เลยว่ามีสเปคอะไรบ้าง เพราะว่านะตอนนี้เพิ่งเปิดตัวอาจจะมีผิดผิดถูกถูกนะครับขออภัยด้วยนะก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ